สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อคุณครูสุชญาเอื้อสุขเกษมนะคะ เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้ม วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง เขียนชำนาญงานสร้างสรรค์ อ่ะนักเรียนดูในเรื่องของการเขียนนะคะ สาระการเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนจะมีอะไรบ้าง จะมีการคัดลายมือ การเขียนสื่อสาร การเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็น การเขียนย่อความ การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง และแผนภาพความคิดเพื่อใช้พัฒนางานเขียนค่ะ อ่ะ ในเรื่องที่หนึ่งนะคะ คือเรื่องของการคัดลายมือ การคัดลายมือเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักการเขียน และลายมือสวยงาม หลักการเขียนตัวอักษรไทยจะเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร ความสูงและความกว้างของตัวอักษรต้องเสมอกัน การวางพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ต้องวางให้ถูกที่ มีช่องไฟและวรรคตอนเหมาะสม เขียนตัวสะกดการันถูกต้อง รูปแบบตัวอักษรไทยมีอยู่หลายรูปแบบเลยนะคะ เช่น หัวกลม ตัวกลม หัวกลม ตัวเหลี่ยม หัวเหลี่ยม ตัวเหลี่ยม ซึ่งรูปแบบตัวอักษรที่ใช้กันทั่วๆไปนะคะ คือหัวกลม ตัวมน หรือตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการค่ะ แบบนี้คือตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ สรุปความรู้ที่ได้รับนะคะ เรื่องการคัดลายมือ การคัดลายมือเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้สวยงามและถูกต้องค่ะ เรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องการเขียนสื่อสาร การเขียนสื่อสารมีหลายรูปแบบตามจุดประสงค์ในการเขียน เช่น เพื่อแสดงความรู้ ความคิด ความเข้าใจ ความต้องการ หรือความบันเทิง ผู้เขียนจึงควรจึงควรเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนให้ถูกต้อง ชัดเจน และเหมาะสมกับงานเขียนประเภทนั้นๆ เช่น การเขียนคำขวัญ คำอวยพร คำแนะนำ และคำอธิบายแสดงขั้นตอนค่ะ การเขียนคำขวัญนะคะ คำขวัญคือถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ เชิญชวน หรือขอร้องให้ผู้อ่านผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ถ้อยคำมักมีความคล้องจองหรือมีสัมผัสเป็นร้อยกลองสั้นๆ เพื่อให้จดจำได้ขึ้นใจค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของคำขวัญนะคะ ต้นไม้เป็นเพื่อนชีวิต เจ้าดูดอากาศพิษแทนข้า ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของต้นไม้ ชักชวนให้ปลูกและรักษาต้นไม้ค่ะ ตัวอย่างการเขียนคำขวัญต่อไปนะคะ คนดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ เตือนใจและชักชวนให้เด็กปฏิบัติตนเป็นคนดี และตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เยาวชนรุ่นใหม่ร่วมใจต้านภัยบุหรี่ ก็คือการเตือนใจและชักชวนเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ค่ะ คุณคือพลังช่วยหยุดยั้งภาวะโลกร้อน ก็คือชี้ให้เห็นความสำคัญของการร่วมมือกันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะโลกร้อน อ่า น้อมจิตบูชา อ่า น้อมจิตวันทาบูชาครู บูชาคุณครู กตัญญูกตเวทีนะคะ เตือนใจให้ระลึกถึงพระคุณของคุณครู แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูค่ะ การเขียนคำอวยพรนะคะ อวยพรหมายหมายถึงการให้พร การเขียนคำอวยพรให้แก่บุคคลต่างๆนะคะ ต้องคำนึงถึงโอกาส เช่น วันคล้ายวันเกิด วันขึ้นปีใหม่ และการใช้ถ้อยคำภาษาให้เหมาะสมกับบุคคลดังนี้ค่ะ ถ้าผู้อวยพรเป็นผู้น้อย เขียนอวยพรผู้ใหญ่ จะต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นผู้ให้พร ถ้าผู้อวยพรเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขียนอวยพรให้ผู้น้อย สามารถให้พรแก่ผู้น้อยได้ด้วยตนเองเลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนคำอวยพรวันขึ้นปีใหม่นะคะ เนื่องในโอกาสสวัสดีขึ้นปีใหม่ พี่ขอให้น้องโชคดีมีความสุขและเป็นที่รักของทุกคนนะจ๊ะ อันนี้คนเป็นพี่นะคะ เขียนให้คนที่เป็นน้องกว่า เราสามารถอวยพรได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ดูอีกอันนึงนะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ นุชขออาราธนา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดบันดาลให้คุณลุงมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป อันนี้เห็นไหมคะว่าชมพูนุชเป็นเด็กกว่าอวยพรผู้ใหญ่จะต้องกล่าวถึงหรือมีการใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในการอวยพร อ่ะการเขียนแนะนำและคำอธิบาย การเขียนแนะนำและคำอธิบายนะคะแสดงขั้นตอนเป็นการเขียนเพื่อชี้แจงรายละเอียดให้ผู้อื่นปฏิบัติตามนะคะมีหลักในการเขียนดังนี้ หนึ่ง มีความรู้ ในเรื่องที่จะเขียนเป็นอย่างดี สอง จัดลำดับความคิดและข้อมูลอย่างมีระบบด้วยการเขียนโครงเรื่องก่อนเพื่อจะได้ลำดับขั้นตอนในการเขียนอย่างต่อเนื่อง สาม นะคะการใช้ถ้อยคำให้เหมาะกับเรื่องและผู้อ่านเพื่อให้ผู้อ่านเรื่องเนี่ยสามารถเข้าใจได้ชัดเจนและถูกต้องค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนอธิบายขั้นตอนการรีดผ้านะคะว่าขั้นตอนการรีดผ้ามีวิธีการอะไรบ้าง หนึ่ง คือการศึกษาเตารีดนะคะ สอง เตรียมเสื้อผ้าที่ต้องใช้ สาม นำเสื้อผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์ซึ่งต้องใช้อุณหภูมิต่ำมารีดก่อนนะคะ สี่ คือพรมน้ำ ห้า ก็คือรีดโดยการออกแรงเพื่อความเหมาะสม สรุปความรู้นะคะ การเขียนสื่อสารมีหลายประเภท ควรควรเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนให้ถูกต้องเหมาะสมกับงานเขียนประเภทนั้นๆ จึงจะสื่อความหมายได้ชัดเจนและตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ เรื่องที่สามนะคะ คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องและผ่านและแผนภาพความคิดเพื่อใช้พัฒนางานเขียนค่ะ อ่า นักเรียนเคยเขียนแผนภาพโครงเรื่องหรือไม่คะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องแล้วก็การเขียนแผนภาพความคิดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน แผนภาพโครงเรื่องคืออะไร แผนภาพโครงเรื่องคือใช้ในการวางโครงเรื่องที่มีตัวละคร ฉาก และการดำเนินเรื่อง ซึ่งเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ การเขียนแผนภาพแผนภาพโครงเรื่อง ก่อนที่จะเรียบเรียงงานเขียนทำให้ผู้เขียนเห็นโครงเรื่องทั้งหมด สามารถนำไปเรียบเรียงขยายความเป็นงานเขียนได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดตามความต้องการครบถ้วนด้วยค่ะ อ่า นักเรียนลองมาดูนะคะ แผนภาพโครงเรื่องอีกากับสุนัขจิ้งจอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีตัวละคร มีฉาก มีแนวคิดของเรื่อง มีปัญหา แล้วก็มีเหตุการณ์ของเรื่องนะคะ อันนี้รวมๆแล้วเราจะเรียกว่าแผนภาพโครงเรื่องนะคะ อ่า ต่อมาแผนภาพความคิด แผนภาพความคิดเป็นรูปแบบที่ใช้ในการจัดระบบของความคิด ข้อมูลหรือความรู้ต่างๆ เพื่อให้เห็นและเข้าใจภาพรวมทั้งหมดอย่างชัดเจน สามารถนำไปเรียบเรียงเป็นงานเขียนที่สมบูรณ์ เนื้อหามีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน แผนภาพความคิดนะคะมีหลายรูปแบบ ซึ่ง รูปแบบที่นักเรียนควรนำไปใช้เนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบคือแบบใยแมงมุมและและแบบเปรียบเทียบนะคะ แบบใยแมงมุมใช้ในการจัดข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างหัวข้อใหญ่และหัวข้อย่อยเพื่อแสดงออกถึงรายละเอียดต่างๆนะคะ แบบเปรียบเทียบใช้ในการจัดข้อมูลที่มีส่วนที่เหมือนกันต่างกันเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นความชัดเจนค่ะ มีแผนภาพความคิด มีแบบโครงสร้างแบบขั้นบันได แบบโครงสร้างนะคะใช้ในการจัดข้อมูลที่มีส่วนประกอบต่างๆจากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยย่อย นะคะหรือตามลำดับความสำคัญแบบขั้นบันไดคือใช้ในการจัดข้อมูลที่ต้องเรียงลำดับขั้นตอนเช่นขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมนะคะเป็นหัวข้อเรื่องนกกระจอกนะคะรูป เราสามารถแบ่งได้สี่หัวข้อย่อยก็คือรูปร่างลักษณะอาหารลักษณะพิเศษชีวิตและธรรมชาติถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ แล้วมันก็จะสามารถแตกแยกย่อยออกเป็นข้อเล็กๆอีกได้นะคะ การพัฒนางานเขียนนะคะการใช้แผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิดจะทำให้รู้จักรวบรวมจัดขอบเขตความรู้ความคิดอย่างเป็นระบบสามารถกำหนดทิศทางของเรื่องที่จะเขียนได้ตรงตามจุดประสงค์ได้ความครบถ้วนและเพื่อให้ให้งานเขียนนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นควรปฏิบัติตามขั้นตอนการพัฒนางานเขียนต่อไปค่ะ การพัฒนางานเขียนมีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนการพัฒนางานเขียนมีดังนี้คือ หนึ่ง การยกร่างงานเขียน สอง การปรับปรุงงานเขียน สาม การบรรณาธิการกิจ สี่ การเขียนให้สมบูรณ์ สรุปความรู้นะคะแผนภาพโครงเรื่องมักใช้ในการวางโครงเรื่องที่มีตัวละครฉากและการดำเนินเรื่องตามลำดับเหตุการณ์ส่วนแผนภาพความคิดมักใช้ในการวางโครงเรื่องที่มีความรวบยอดเป็นสำคัญค่ะ อ่าเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเรียนกันวันนี้ เรื่องที่สี่คือการเขียนย่อความ การเขียนย่อความคืออะไร การเขียนย่อความคือการเก็บประเด็นสำคัญแต่ละตอนจากเนื้อเรื่องนำมาเขียนเรียบเรียงใหม่ให้ต่อเนื่องกัน โดยใช้สำนวนของผู้เขียนเองและถูกต้องตามรูปแบบของการเขียนย่อความ รูปแบบการเขียนย่อความประกอบไปด้วยสองย่อหน้า ซึ่งแต่ละย่อหน้านะคะ มีลักษณะสำคัญคือย่อหน้าที่หนึ่ง บอกประเภท และที่มาของเรื่องที่นำมาย่อ ย่อหน้าที่สองค่ะ เป็นเนื้อความที่ต้องย่อ อันนี้คือรูปแบบการเขียนย่อความนะคะ ถ้าเกิดเป็นนิทาน นิยาย เรื่องสั้น สารคดี บทความหนังสือทั่วไปก็จะมีย่อคือชื่อประเภท เรื่องคือชื่อเรื่อง ของคือชื่อผู้แต่ง จากคือชื่อหนังสือ แล้วก็มีคำว่าความว่า จดหมายประกาศคำสั่ง แจ้งความแถลงการนะคะ ย่อคือชื่อประเภท ของคือชื่อผู้เขียน ผู้ลงนาม หน่วยงาน เรื่องคือชื่อเรื่อง ลงวันที่เดือน พศ ความว่าค่ะ อันนี้เป็นรูปแบบการเขียนย่อความ พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำกล่าวอื่นๆ ย่อนะคะ มีชื่อประเภท ของคือชื่อผู้กล่าว กล่าว กล่าวแก่คือผู้กลุ่มผู้ฟัง เรื่องคือชื่อเรื่อง ชื่อในงานเขียนนะคะ ก็คือเนื่องในงานก็คือชื่อในงานเขียน ณ คือชื่อสถานที่ เมื่อคือวันเดือนปี จากหนังสือก็คือชื่อหนังสือค่ะ หลักการเขียนย่อความนะคะ ข้อหนึ่ง อ่านหรือฟังเรื่องที่จะย่อนะคะ ให้เข้าใจ เก็บใจความสำคัญของเรื่องว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและจดบันทึกไว้ สอง นำใจความสำคัญแต่ละตอนนะคะ มาเรียบเรียงใหม่ด้วยภาษาของตนเองที่มีความที่มีความหมายกระชับตรงไปตรงมานะคะ สาม หากเรื่องที่นำมาย่อเป็นบทร้อยกลอง หรือมีความที่มีเนื้อหาเป็นข้อๆ ต้องเรียบเรียงให้เป็นความเรียงค่ะ สี่ ข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศ ให้สรุปเฉพาะใจความสำคัญและไม่ใส่เครื่องหมายอัญประกาศ ห้า ไม่ใช้อักษรย่อ และใช้สรรพนามบุรุษที่สาม แทนสรรพนามบุรุษที่หนึ่งและสอง หก คำศัพท์ นะคะ หรือคำศัพท์เฉพาะทางวิชาการควรเปลี่ยนเป็นคำธรรมดาที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ ยกเว้นคำราชาศัพท์ค่ะ อันนี้นะคะคือตัวอย่างบทความนะคะ เรื่องพานไหว้ครู นะคะ อันนี้นะคะเป็น ข้อความที่ย่อความมาแล้วจากบทความเมื่อกี้นะคะ สรุปความรู้นะคะการเขียนย่อความเป็นการนำประเด็นสำคัญแต่ละตอนจากเนื้อเรื่องที่อ่านหรือฟังมาเรียบเรียงใหม่ให้สอดคล้องกลมกลืนเป็นข้อความที่ต่อเนื่องกันโดยให้สำนวนและผู้ ของผู้เขียนเองนะคะถูกต้องตามรูปแบบของการเขียนย่อความวันนี้นะคะครูคิดว่านักเรียนอาจก็คงได้ความรู้ไปพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ